เราดูนะคะ skin ULTRAMAN กดโจมตีไปหนึ่งครั้งนะคะเก้าคูปอง แล้วก็ตืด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 แล้วเรานี่นะคะก็จะเป็น skin ULTRAMAN โอ้โหดูเอฟเฟกต์อลังการ อลังการงานสร้างมากโอ้โหดูดิ โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้อยู่กับ skin ULTRAMAN เป็นการกลับมาของตัว skin ULTRAMAN กันนะคะคลิปนี้ก็จะมา รีวิวสุ่มให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเน้นย้ำว่ารีวิวสุ่มนะคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะคะช่วยกันกด แชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะกดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะก็จะเป็น skin ULTRAMAN เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะตั้งแต่วันที่แปดเดือนเจ็ดจนถึงวันที่เจ็ดเดือนแปด สองพันยี่สิบสองนะคะก็จะใช้ราคากี่คูปองนะคะอ่ะกดคลิกเข้าไปปุ๊บทุกคนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้อ่ะทำการโหลดก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นสปอตไลท์อะไรแบบรีวิวไปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะก่อนที่เราจะไปดูคลิปรีวิวสุ่มเราไปดูแบบความสวยของตัว skin ULTRAMAN กันดีกว่านะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะแบบจะเหมาะกับราคาคูปองที่เราต้องเสียไปไหมนะ นี่นะคะเปิดมาตัวที่หนึ่งก็จะเป็น skin ของฟลอเรนติน่า ULTRAMAN แบบเฮ้ยทุกคนสวยมาก นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราจะหมุนหลังข้างหลังให้ดูนะคะก็จะเป็นแบบ สวยมากๆเลยสวยแบบสวยมากๆแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น skin ULTRAMAN โอ้โหดูเอฟเฟกต์อลังการ อลังการงานสร้างมากโอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้ my god นะคะ ULTRAMAN แบบนี้เลย อันนั้นก็จะมี ULTRAMAN สองตัวนะแล้วก็แบบเออ skin มันก็แอบคล้ายกันนะอันนี้ก็จะเป็น skin ของตัวเรียวมานะคะก็คนละชุดแบบนี้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรา warp ไปในหน้ากิจกรรมกันดีกว่านะ สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถ add ไลน์ Golden เติมเกมนะคะเน้นย้ำว่าต้องมี at และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะกดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลยและยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
หยุดดูคลิปสักแป๊บใครอยากมี ไอ ดี เทพๆตัวดีๆ rank สูง win rate สวยไว้เล่นราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น ดี พี เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัสเกม rov ที่ปลอดภัยไม่มีโกง ช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะคะ
ตอนนี้ก็ warp มาอยู่กันที่หน้ากิจกรรมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าสู่สนามรบและต่อสู้กับไคจูเพื่อรับ skin limited ULTRAMAN นะคะลอง กดคลิกเข้าไปนะคะเข้าสู่สนามรบก็จะเป็นผู้เล่นสามารถเลือกสนามรบที่ต้องการสังหารอ่ะ ปึ๊บมันก็จะมีอยู่สองสนามนะคะสนามที่หนึ่งก็จะเป็น skin ฟอเรนอีกสนามก็เป็น skin ตัวเรียวมะนะคะ ก็จะเป็นเมื่อสังหารบอสสำเร็จก็จะได้รับสกิน และ buff พลังโจมตีสำหรับการต่อสู้ในสนามรบอื่นๆนะคะ แล้วก็ระบบจะส่งเข้ากล่องจดหมาย แต่สำหรับของรางวัลอื่นๆผู้เล่นจะต้องได้รับกดรับด้วยตนเองนะคะปึ๊บก็จะมีประวัติการเล่นนะคะ กฎกติกาเดี๋ยวดู เปอร์เซ็นต์ที่ออกกันดีกว่านะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ออกนะคะ สกินถาวร สามจุดเก้าเจ็ด นะคะ อีโมจิถาวร ห้าจุดหกเจ็ด นะคะ เอฟเฟกต์ถาวรนะคะ หก จุด เอ้ย เอาใหม่นะคะ ห้าจุดหกเจ็ด เบอร์เบอร์นี้หน่อยนะคะ ท่าเต้นถาวรนะคะ ห้าจุดหกเจ็ด นะคะ อีโมจิเช่า เอฟเฟกต์เช่านะคะ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์สอง ซึ่งก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวสนามที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสกินตัวเซเว่นนะคะ เป็นสกินตัวฟอเรนอ่ะ เริ่มโจมตีหนึ่งครั้งเก้าคูปองนะคะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัวอุลตร้าแมนเรียวมานะคะ สังหารเพื่อรับนะคะ ก็เก้าคูปองเหมือนกัน แต่โจมตีสิบครั้งคือสองร้อยหกสิบคูปองนะ คลิปนี้เราบอกไปที่ต้นคลิปแล้วนะคะ ว่าเป็นคลิปรีวิวสุ่มนะคะ เน้นย้ำว่ารีวิวสุ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สนามรบที่สองดีกว่า เราเราดูนะคะ สกินอุลตร้าแมนกดโจมตีไปหนึ่งครั้งนะคะ เก้าคูปอง แล้วก็ตึ๊ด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 แล้วเราก็จะได้ลบไปสองร้อยแล้วเราก็จะได้รับรางวัลเอฟเฟกต์วิ่งนะคะ สามวัน โอเค แล้วก็อยู่ที่ประวัติการเล่นเลยนะคะ อันนี้คือเราสามารถกดรับได้เลยเหรอ อีโมจิอุลตร้าแมน อุ๊ย อันนี้ได้ถาวรเลยปะเนี่ย และอีโมจิอุลตร้าแมน อุ๊ย น่ารักมากนะคะ แล้วก็ทุกคน อันนี้คือถ้าเราโจมตีให้มันแบบ ให้มันครบจนถึงเนี่ย ก็จะมีแบบโปรไฟล์ มีเอฟเฟกต์ว้า มีอีโมจิ มีอันนี้นะคะ มีแบบรวมโลโก้อะไร มีท่าเต้น แล้วก็จะได้สกิน ซึ่งเราไปดูหลายๆคลิปรีวิวสุ่มสกินมาแล้วนะคะ แบบเปิดไปเท่าไหร่เราคิดว่ากิจกรรมนี้คุ้มนะ ประมาณ สองพันห้าร้อย คูปองนะคะ ถึงได้สกิน เราก็ไปดูคลิปหลายๆคนรีวิวสุ่มก็ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย ซึ่งก็ราคาก็ตามความสวยประมาณนี้เลย อ่า สองพันห้าร้อย คูปองนะคะ อยากได้ก็เตรียมไปเลย ประวัติการเล่นนะ กดปุ๊บ ส่งไปยังกล่องจดหมายปุ๊บ กดหนึ่งครั้งนะคะปุ๊บ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่กล่องจดหมายปุ๊บ ระบบมานะคะ เราก็จะได้รับทั้งหมด อีโมจิสามวัน กดเปิดไป โอเคค่ะ เอ้ย เอฟเฟกต์สิ รับทั้งหมด อันนี้เป็น อีโมจิ อันนี้ อู้ อันนี้ได้ถาวรเลยทุกคน เราสุ่มไปแค่เก้าคูปองนะคะ แล้วก็กดปุ๊บ อีโมจิอุลตร้าแมนส่งรักเปิดไปนะคะ อุ้ยน่ารักมาก เก้าคูปองนะคะ เราถือว่าคลิปนี้เราก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เราเก้าคูปองเราก็ได้ เอฟเฟกต์ เอ่อ เอฟเฟกต์มาแล้วก็อีโมจิถาวรมานะคะ น่ารักมากๆเลย คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบไปกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรานะคะ บาก็บางคลิปอะก็ไม่ได้สุ่มจนมันได้สกิน เพราะว่าช่วงนี้คือค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ แล้วก็คือไม่ค่อยมีเงินนะคะ ก็ ก็เลยมาแบบมาในแนวคลิปรีวิวกิจกรรมนะคะ อ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน